วันนี้จะมาพาเพื่อนๆทำแพนเค้กญี่ปุ่นหรือบางคนก็เรียกว่าชูเฟลนะคะ ที่มันจะสูงๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ไปดูวิธีทำแล้วก็ยังไงสูตรจะอยู่ที่คำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะ
เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็น แป้งนะคะ แป้งอเนกประสงค์นะคะ ยี่ห้อใดก็ได้ ไข่นะคะสองฟอง เดี๋ยวตอนจะทำก็ต้องไปแยกเป็นไข่ขาวไข่แดงเนาะ โอเค ต่อไปเป็นน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใช้เป็นทรายขาวก็ได้ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าทานทรายแดงก็ใช้ทรายแดงก็ได้ แต่ว่านำมาบดให้ ถ้าทรายแดงเม็ดจะใหญ่นิดนึง นำมาบดให้เขาแบบละเอียดหน่อยนะคะ เขาจะได้สามารถ ผสมเข้ากับเนื้อของเค้กได้ดีนะคะ โอเค ต่อไปนะคะจะเป็นนมสดค่ะ โอเค ยี่ห้อใดก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันค่ะ อันนี้ไม่ใช่เป็นน้ำมันมะกอกนะ แต่ว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันตัวอื่นก็ได้ จะใช้เป็นน้ำมันพืช น้ำมัน รำข้าว น้ำมัน แล้วแต่ แล้วแต่ที่ที่เพื่อนมี จะเป็นคาโนล่า จะเป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่นะคะ น้ำมันยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ที่เพื่อนมีเนาะ โอเค เราก็จะใช้ทั้งหมด ตามนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะไป เริ่มทำกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราก็ทำการร่อนแป้งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการแยกไข่ขาวกับไข่แดงกันค่ะ เราก็จะแยกไข่ขาวกับไข่แดงออก เราจะใช้แยกนะคะ ไม่ได้ใช้รวมกัน ไข่แดงนะ เราจะนำไปผสมกับตัวของแป้ง แต่ไข่ขาวอ่ะ เราจะตีแยกนะคะ ก็คือนำไข่แดงนะ มาใส่ผสมกับนมสด แล้วก็น้ำมัน แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ที่เราร่อนเมื่อตอนต้นนะอ่า แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนียนๆนะคะ ทีนี้เพื่อนๆจะใส่กลิ่นวานิลาเพิ่มก็ได้นะคะ แต่สมมติว่าถ้าหากว่าไข่ของเราค่อนข้างใหม่ ก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นมาก เพราะว่าถ้าหากว่าไข่ใหม่เนี่ย เค้กที่ได้มันจะไม่ค่อยขาวนะ ไม่ต้องซีเรียสตรงนั้น แต่สมมติว่าถ้าหากว่าไข่มันมันเก่านิดนึง สมมติว่าไข่ที่ได้มาเนี่ยมันเป็นไข่เก่านะ เวลาทำออกมาก็อาจจะทำให้แพนเค้กของเรามีกลิ่นคาวได้ เราก็สามารถใส่กลิ่นวานิลาเพิ่มลงไปได้เพื่อกลบกลิ่นคาวของไข่นะคะ ได้ โอเค ก็คือว่าถ้าไม่ได้กังวลเรื่องของกลิ่นคาวและไข่ของเราค่อนข้างใหม่ ไม่ต้องใส่กลิ่นก็ได้นะคะสำหรับตรงนี้ทำออกมาเด็กๆ happy ก็คือถือว่าโอเคแล้วค่ะ ในส่วนของไข่ขาวนะคะ เราก็จะตีแยกหาโถที่แบบว่า อ่าตีแล้วก็ เผื่อเผื่อปริมาณที่ไข่ขาวมันจะฟูด้วยนะ มันจะฟูขึ้นมาแบบ สองสาม เท่า อ่า มันจะฟูฟูขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นก็เวลาใส่ถ้วยเนี่ยอย่าแบบใช้ถ้วยเล็กเกินไปนะคะ ใช้ถ้วยแบบเผื่อๆเหลือๆเหลือๆหน่อยนะคะ ก็เราจะตีไข่ขาวกับน้ำตาล ตีจนเขาแบบตั้งยอดค่อนข้าง เกือบๆแข็ง ไม่ถึงกับแข็งนะ เพราะว่าถ้าหากว่าตั้งยอดจนแข็งโป๊กเนี่ย มันจะไปผสมกับส่วนของไข่แดง ผสมเข้ากันยากนะ เราก็จะตั้งแบบตั้งยอดอ่ ไม่อ่อนเกินไปไม่แข็งเกินไปนะตั้งยอดแบบประมาณว่าเขาเซ็ตตัวแบบนิ่งๆอยู่นิ่งๆได้อะ ก็นำไข่ขาวกับไข่แดงนะ มาผสมรวมกันนะค่อยๆตะล่อมแบบเบามือนิดนึงนะก็ค่อยๆคนคนคนส่วนผสมนะคะให้เขาเข้ากันดีเป็นแบบเนื้อเนื้อเนียนเข้ากันดีแล้วน้องก็แล้วเราก็จะนำตรงเนี้ยไปทอดนะ แพทเทิร์นของน้องสำคัญนะคะถ้าหากว่าเรา แบบผสมแรงเกินไปแล้วทำให้ตัวเค้กเนี่ยยุบตอนที่เราไปทอดมันก็จะยุบมันก็จะกลายเป็นแป้งแพนเค้กธรรมดานะแต่ถ้าหากว่าไข่ขาวเราตีตั้งยอดดีผสมเนื้อเค้กได้ดีผสมตัวของ pattern pattern แบบแข็งแรงนะคะน้องก็จะสามารถเซ็ตตัวแบบอยู่ทรงแบบว่าสูงๆได้นะแต่ถ้าหากว่า ตัวแป้งที่เราผสมออกมาเนี่ยมันค่อนข้างเหลว มันก็จะทำให้ แพนเค้กของเราเนี่ยมันแบนแต่แต่มันยุบตัวลงได้เช่นกันเพราะฉะนั้นการผสม แป้งกับตอนตีไข่ขาวก็ค่อนข้างสำคัญนิดนึงนะคะ ในส่วนของการทอดใช้ไฟเบาใช้ไฟเบาเน้นเลยนะถ้าหากว่าเป็นแบบว่าเป็นหัวแก๊สแบบเป็นไฟธรรมดาที่ไม่ใช่ไฟฟ้าเงี้ยก็ใช้ไฟเบาที่สุดนะคะกระทะต้องเป็นกระทะเทฟลอนเท่านั้นนะคะไม่งั้นน้องจะติดกระทะนะคะแล้วก็ไม่ต้องทาอะไรบนกระทะเลยนะเพราะมันเป็นกระทะเทฟลอนยังไงก็คือสามารถแซะออกมาได้อยู่แล้วนะคะพอเราใส่ ตัวของ เนื้อแป้งเนื้อเค้กลงไปแล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยแล้วเราก็หาฝามาปิดนะคะอบไว้อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า นาที ถ้าหากว่าเพื่อนๆกังวลกลัวจะไหม้สักสามนาทีก็ได้แล้วมาเปิดดูนะคะเราใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่จะปิดหาอะไรมาปิดนะคะเสร็จแล้วก็ มันจะฟูขึ้น อยากจะบอกว่าตอนที่ถ่ายที่ห้องน้องอะ่ะลืมถ่ายตอนพลิกแบบตอนที่กลับด้านก็เลยมาถ่ายตอนที่กลับด้านที่บ้านถ่ายอันนี้อันนี้คือเมย์ถ่ายเสริมที่บ้านตัวเองอีกทีหนึ่งนะคะก็คือว่ามา มากลับด้านให้ดูก็จะได้ประมาณนี้เด้งดึงเด้งดึงสมมติว่าถ้าเพื่อนๆลองเอาไอ้พายของเราอะแซะๆดูอะมันแบบมันยังขาวๆอยู่ด้านล่างมันยังขาวอยู่ก็อย่าเพิ่งพลิกแบบแซะๆดูว่าให้มันเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลแล้วเราถึงค่อยพลิกกลับด้านพลิกกลับด้านก็ทอดอีกแค่แป๊บเดียวแล้วเราก็นำขึ้นได้เลยนะคะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปจัดจานเดี๋ยวเมย์จะให้เพื่อนๆดูความสูงของน้องสักนิดหนึ่งนะคะ ความสูงของน้องก็จะอยู่ที่ประมาณ สามเซนนะสามเซนประมาณนิ้วหนึ่งประมาณนั้นนะคะ นี่คือความสูงที่ได้นะคะก็สำหรับการจัดจานหรือนำไปรับทานก็แล้วแต่เพื่อนเลยว่าจะไปทานกับอะไรผลไม้สด สตรอเบอรี่ น้ำผึ้ง ไอติมอย่างเงี้ยวิปครีมแล้วแต่เลยค่ะในในตรงส่วนนี้นะคะทำเป็นแบบของว่างอาหารทานเล่นทำเป็นข้าวเช้าเลยก็ได้นะคะโอเค ทานคู่กับกาแฟอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นเนาะ ก็ไปลองทำดูนะคะเดี๋ยวเมย์จะมีเทคนิคให้ตรงท้ายคลิปนิดนึงนะคะเพื่อนๆรอฟังเทคนิคท้ายคลิปก่อนนิดนึงก่อนที่จะจบคลิปกันด้วยนะคะ
ใหญ่ไหม
อืม
อืม ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันนะคะ เมย์ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะนำมาฝากเพื่อนๆกันด้วยค่ะ ไปฟังกันเลย เสียเวลาแป๊บนึงนะคะ
สำหรับเพื่อนๆบ้านไหนนะคะ ที่มีไข่ขาวเหลือเยอะๆเหมือนบ้านเมย์นะคะ บ้านเมย์เนี่ยทำขนมขายเนาะก็จะมีเมนูพวกทัดไข่คัสตาร์ดที่จะทำให้เราอะเหลือไข่ขาวในแต่ละวันอะเยอะ เมย์ก็จะนำไข่ขาวมาลงๆใส่ถุงอัดช่องฟิตไว้ใช่ไหม แล้วก็จะมีบางส่วนที่เมย์ก็เอามาไว้ที่ช่องชั้นล่างนะคะทำละลายไว้เพื่อจะนำไปใส่ในเมนูอื่นๆ ที่ใช้ไข่ขาวอย่างเดียวหรือใช้ไข่ขาวเพิ่มอะไรแบบเงี้ย อย่างเช่นพวกเมนูที่เอาไปทำพวกอะไรนะ ไอ้กำเพชรตุ๊กตาน้ำตาอะไรแบบนี้ก็ใช้ไข่ขาวอย่างเดียวใช่ไหมคะ เมย์ก็จะทำแบบนี้ด้วย แล้วก็ทีนี้อ่าเมย์พูดถึงไข่ขาวทำไม ก็เพราะว่าเมย์จะนำไข่ขาวอ่ะมาเพิ่มในชูเฟอีกหนึ่งฟองนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าหนึ่งฟองต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่ คืออย่างนี้นะคะ ไข่เบอร์หนึ่ง ไข่เบอร์หนึ่งนะ จะมีปริมาณไข่ขาวอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้ากรัม ประมาณสามสิบเก้ากรัมเนี่ย ก็คือถ้าตัดเป็นแบบตัวเลขกลมๆก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบกรัมนะคะ เมย์ก็จะนำไข่ขาวนะมาชั่งใส่ถ้วยไว้นะอยู่ที่ประมาณสี่สิบกรัม เพื่อมาเพิ่มปริมาณของไข่ขาวลงไปในสูตรนะคะ ก็ก็จะได้เป็นสูตรไข่แดงสองฟอง และไข่ขาวสามฟองนะคะ ก็คือไข่ขาวสองฟองก็จากที่เราแยกไข่ใช่ไหมอีกฟองหนึ่งก็คือจากที่เราเพิ่มลงไปอีกสี่สิบกรัมตัวนี้แหละค่ะ ก็คือใส่ลงไปเพิ่มลงไป ก็จะเท่ากับว่าเราอ่ะใช้ไข่ขาวอยู่ที่ปริมาณสามฟองนะคะ ก็ การเพิ่มเนี่ยมันจะทำให้เราได้ปริมาณของแพนเค้กที่เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับบ้านไหนที่แบบว่าอยากจะหาเรื่องใช้ไข่ขาวอยู่แล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่จะได้ใช้ไข่ขาวที่มีอยู่ล้นทะลักในตู้ของเรานะคะ แล้วก็เวลาที่เราไปทำสมมุติว่าเราไปทำขายมันก็จะเป็นการลดต้นทุนลงไปในระดับหนึ่ง ลดต้นทุนเพราะยังไง เพราะว่า ไข่ขาวเราเราเหลือใช้อยู่แล้วใช่ไหม เราไม่ได้แบบว่าเอ้ยทำไข่สามฟองแล้วก็ไข่แดงทิ้งไป เออเราใช้ไข่ขาวที่มีอยู่ในครัวเรือนนำมาเพิ่ม เราจะได้ปริมาณไข่ขาวที่เพิ่มขึ้น แล้วก็จะได้ปริมาณของแพนเค้กที่เพิ่มขึ้น ในกรณีที่เราทำขายมันก็เป็นการ save ต้นทุนไปได้อีกระดับหนึ่งหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ว่ามันได้ปริมาณที่เยอะขึ้นนะคะโอเคนะ ก็เหมือนกับเมย์ก็มาแชร์เทคนิคและไอเดีย แต่ถามว่าเราจะไม่ใส่ไข่ขาวเพิ่มได้ไหม ก็ไม่ใส่ก็ได้ ใช้ไข่สองฟองปกติตามปกติก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าอยากจะเพิ่มปริมาณเราก็เพิ่มแบบนี้ลงไปได้เหมือนกัน ส่วนวิธีและขั้นตอนการทำก็เหมือนเดิมเลยค่ะ จริงๆแล้วมันก็คือแค่เราเพิ่มไข่ขาวลงไปอีกหนึ่งฟองแค่นั้นเองนะคะ ก็คือว่าเมย์ก็แค่มาแชร์เทคนิคเพิ่มเติมนะที่เมย์ก็ทำอยู่นะ แต่ถามว่าไม่ไม่ไม่เพิ่มไข่ขาวได้ไหมก็ได้นะคะ ก็คือว่าทำแบบไหนก็ได้นะคะสำคัญอยู่ที่การตีไข่ขาวและการผสมอ่า pattern ของเนื้อเค้กจะต้องแบบแข็งแรงพอที่จะทำให้ แป้งแพนเค้กของเรามันอยู่ตัวแล้วก็อยู่ทรงสูงนะคะ ถ้าหากว่าเราตีไม่ดีเงี้ยก็ทำให้แพนเค้กมันก็จะแบนแต๊ะเหมือนกับแพนเค้กทั่วๆไปนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ แล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะคะ ขอโทษที่ดองคลิปมาอย่างยาวนาน
<laughs> คลิปนี้มีคนขอนานมากแล้วนะคะ เพิ่งจะปล่อยนะคะ